โอ้ยแกงส้มชะอมไข่มดแดง
เขาก็ทำอย่างนี้
อุ
เคย้ทำแอนหรือ
ยน้ำซุปแยก
แกงส้ม
ฝีมือเชฟเรา 40ไปกี่โบกถ้าสีนัวหลาย
เป็นซาปลาช่อน
นัวคัก
แกงส้มเปซาปลาช่อนหรือเขาก็ใส่เลย
หม้อนี้แยกเอากุ้ง
เอากุ้งย่ากับหลาน
ไว้จนเหลือแต่กลางนั่น
มานะมา
เอารถก่อน
กำลัง มาเดินห้องกลับไปอ่ะ
ไข่มดแดง
น่ากินมาก
ปิ้นติปิ้นติอีปิ้นติ
ถึง นัวนัวยั่วน้ำปลาร้านะคะ
จะปิ้นดิ
ว้าย
เอาปิ้นให้ไหว
วันนี้ เย็นน้องสะใภ้ว่างมาแกงให้กินพี่น้องคะ
ย้ายไปบ้าน
แกงส้มไข่มดแดง
เข้ากันกูได้กดมาเข้าบุกูลืมอ่ะ
บ่อยู่
หอมปลาร้า
หอมจังวะ หอมจัง
กินมาดามหอมชื่นใจ
มาดามปลา
เอาจนคันจมูกยิกยิกอยู่
ว่าหา
นี
ห้องเรื่องว่าเขาบอกมาเขาเรื่องเนี้ย
่ แซ่บยั่วแซ่บยั่ว ดูค่ะพี่น้องค่ะ
ให้มันดูดน้ำให้มันดูดน้ำ
ใช่ไหมชะอมทอด
ใช่ค่ะ ทอดเลยลูก
ว่าจะอะไรเข้าไปวะ
ทอดเฟรนช์ฟรายให้เบ๊บๆสักถ้วยนึงก่อนนะไปแล้วหรือ
บ่ฝากกู แล้ว
เดี๋ยวไว้ให้เพื่อนหนูก็ได้
โอ้งั้นก็ทอดไก่เลยลูก
เดี๋ยวเพื่อนหนูก็มา
โอ้มารับหลานอ๋อตามารับหลาน อันนี้เอาน้ำลงไปเลย
แปะกุ้งยังไม่เนี้ยเห็นนวดเลย
ใช่ไหม
น้ำหนักเหลือ50โล จะบอก51โลกว่าจะไปน้ำหนักจะจ้อยลง
แซ่บๆจ้า มาเตรียมสดกันฮ้อนๆนะคะ ชามนี้ชามยายจ๋า
ชามนี้ชามย่า
นี่ไงแพ้วัคซีนนี่จะแพ้วัคซีนเข็ม3เนี่ย
อันนี้ย่ากับหลาน เยอะไปป่ะสองคนอ่ะ
จ้อยจน
เอากุ้งให้หมดเลย
วันห้างก็แบบพูดมาพี่ก็มาบ่อยู่
มากินด้วยกันจ้าปลาร้าเข้าประจอมมาเฮ้อกอสิกลับนี่
นะคะจาก
หนาวแน่ยายจ๋า
อะไรเนี่ยอัน
อันนี้นะนะคะมานั่งกินข้าวด้วยเนาะ
ลุ งทีว่า
คุณยาย
เธอจะกินปลาสิ
อันนู้นเขาเรียกอะไรอันนั้นเขาเอิ้นอีหยัง
สบายนาง
ผ้าคีริ้ว
สบายนา
นี่ก็
สบายนางวะ
ง
ตั้งห้าสิ
ผ้าคีริ้วมันดำ
ผ้าขี้ริ้วมันสีด
อ้าวบ่
อันนี้สบายนางมัน
ำ
นี่สบายนะ
ขาว
อันนี้ยายจ๋ากินไม่ได้นะคะสบายนางเนาะโอ้ค่อยก็นึกว่าผ้าคีริ้วแล้วเนาะ
กับผ้าขี้ริ้วเรานี่แหละแต่มัน
แม่นบ่ ทำขาว
อันนี้เขาไปขัด
และคนยังก็ 30 กีบ
เขากัด
เออใช่คุณไทยเล็ก30 กีบเห็นที่นู่นเขาบอกยำ30 กีบเนาะ
ยำ30 กีบวันนี้ดูคลิปไอ้นั้น
มากินข้าวด้วยกันจ้า
ยำ30 กีบใส่ตีนไก่
ระวังตีนเขาจะกล้วยอ่ะกล้วยประเด็ก
ด้านนี้กุ๊กของเรา นี่อันนี้อะไรนะ
โง่ขึ้นไหมหัวนะ
กินข้าวแซ่บ
ยักความมันยักความ
เออ
อือหือ
ไอ้นกเอานี่มา
อย่างนั้น
เหนียวอีตรงที่ว่าไข่เรา
หน่อย
มากี่วันลูกอ่อนออกแล้วยายจ๋าเฮ้ย
แช่แข็ง
เบิงบ่เนี่ยลูกผู้ใดเบิงหน้าพอมันเด้
อยู่ไหนก็ขาดเด็กไม่ได้อยู่ไหนก็ขาดเด็กไม่ได้
โอ้ยสะอ่อนบ่นี่ บ่จากมือออกมาโค่นโล
เดี๋ยวดะไหมโอเคไหมโอเค
โอ้
เช็คเลยเช็ค
โอเค
ย
เลยเลย
โคโลโคโลนะคะมากินข้าวด้วยกันยามแลง
เบดะเบดะ
กินข้าวกิน
โอ้โหชื่อยายตั้งให้แต่ละคนนะคะแบดะพะนะ
เบดะ
มือละสี่ขวดขวดนึง
เบดะกับเบละเงะ เบละเยะนี่ลาวไม่เอาถ้าเบดะ
ปิดไว้ลูก
เฮง
นี่ชื่อญี่ปุ่น
โอเค
เนี่ยตอนนั้น
ชื่อญี่ปุ่นชื่อญี่ปุ่น
หลานชื่อญี่ปุ่นนะมั้ย
เบิดมือแมนทิ้งไปมันก็บ่กินให้พอขวดนี้
อันนี้แมนนมแม่หรือนมอะไร
เดี๋ยวนี้ โอ้ยมันบ่ให้กินแล้วนมแม่มันลงหมดแล้วมันบ่ให้กินแล้วมันที่ไปลาลาแล้ว
มา ซดแกง
เป็นละลาสร้างแม่เถอะ
เนาะ มาดูพาข้าวก่อนนะคะ
ลำบากอย่างเงี้ยนะ
มาดูพาข้าวก่อน
โอ้ยุงตอมล้านเฮ้ย
อย่างว่าอยู่จะรอดไหมอ่ะ
เอามาให้ยายเถอะว่ายายพากลับตำหนัก
เนาะ
กลับตำหนัก
โอ้โห
ตำหนักมุง
ที่สุมาลี
ที่ไปตรงไหนก็แต่งตัวไม่ช่วย
นี่เลยนะคะ แกงส้ม
โอ้
หลายอย่าง
เข้าโรงเรียนเนาะโอ้เข้าแกหนุ่มมาเกณฑ์กันนี้ตอนเขาขับมา
เบเลเงะ
ส่วนเนี่ยเบียร์กับบานเด้อเนี่ย
เบเลเงะ
กินข้าวกันแล้วนะคะมา
เบดะ
กลับบ้านกันนะคะ
ข้าวเจ้าก็ร้อนๆหนา
ค่ะโอเคค่ะ
แกงส้มอ่ะ
ไปยุงมัน
เอาสักหน่อยไหมตักมานิดนึง
โอ้ย ยายกลับไปไหมก่อน
ไป
กลับบ้านอร่อยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเบดะบ๊ายบายชื่อญี่ปุ่นใช่ไหม
แต่มันนัวไอ้ที่ว่า มะขามเอ้ไม่ใช่
สดข้าวแรง
ไอ้มดแดงมันท่านเนาะไม่ใช่แข็ง
เด็กญี่ปุ่นเอ้า
เพิ่นแม่
มัดก็ได้ที่แม่
แซ่บสด
ไม่ให้เอาไปใกล้
อยู่ก็ โอ๊ยมัดไหม
เอาถุงเอาถุงนกถุงเก็บให้แกเลย
โอ้ยมัดกระบอยู่เอ้าเขาหลานก่อน
เดี๋ยวเอาถุงก่อน
อุ้มหลานไปของร่วง
ยืนอยู่นั่นแหละอุ้มอยู่
เดี๋ยวหนูเก็บให้เดี๋ยวหนูเก็บให้
มันเปลี่ยนมือกันยักนี่
ส่วนเต
เขาเอาถุงใส่ให้
เป็นอย่างไร
โอ๊ยมัดบ่แน่น
ไป เอาผ้ามัดไป
มุดคุยลุย มัดมุดคุกใส่
เดี๋ยวได้เนี่ย ได้เนี่ย
ท่าท่านั้นเนี่ย
บ๊ายบา
นัว
ยบ๊ายบายคอยหักยายหันดิหัน คอยจะหักกับยายนะ
ยุงหลายจะพาเข้ามุ้งคำแล้ววะ เข้ามุ้งเลยละ
ของแซ่บ
กิน
สโหนน้อยเรียงงาม
ยุงก็ตกตั้งแต่หนู
เจียวป่า
ตะแคงข้างตั้งวงอันนะขยับเข้ามากินข้าวนำกันนะคะ กินข้าวแรงแซ่บ
ลอยเอาข้าวเลยไหมจะได้ให้น้องตักให้
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวลอยรถหุ่นเหรอ
ยายลอยกินมาแซ่บ
แต่หมดแซ่บ
มันขมปาก
หมดสบาย
ปานนั้นให้กันกินที่เฮียอีกบื้อ
ข้าวเหนียวปลาจ่อม
เอาถือกิน
โอ้โหจัมโบ้เลยเนาะ
รู้ว่าจัมโบ้ก็กินแค่ช้อนเดียวเจ
รอไก่ทอด
เดี๋ยวมันเปื้อนไงลูก
คนก็จะกินหมดเจ
รอไก่ทอดด้วย
ไม่เอาทอดอ่ะ
แอบ นั่นอ้วนสิ
ไอ้ทอดนี่บอกเอาอยู่นั่นก็กินทอดละเรากินนี่ <laughs> กินปลาร้าจนคันจมูกเลย
อันนี้กินแต่ปลาร้า
บ่คันสิ
เอารู้สึกยุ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 กอยู่เนี่ยเพราะปลาจ้อมมันยังกินคักเลยฮะ
เหลือแล้ว
กินไหน
วะ
เธอเป็นฤทธิ์สีดวงจมูก
จะมองไปเฮ็ดจมูกของคนดี
ไม่
คัน
ถ้าจมูกนะระวัง
ถ้าเอาตัวนี้แล้วกินควบคู่กับ MO อ่ะกินแค่ตัวสองตัวนี้แหละไม่ต้องกินหลายยี่ห้อเลยมันได้ทั้งหมด
มา
เออ
นุ่นบ่เป็นหรอจะกินปลาร้าค่ะฮะ
โอ้วันนี้ก็บอกเคยขาดแต่วันนี้ว่าจะน่ะจะดีหน่อยเป็น
อือหือ
ได้กินบ่มีแล้วคนชื่อไข่มดแดงอัดไว้ให้อ่ะ
สุก
อืม
นี่จะอัดคลิปไว้ให้ดู
แต่ว่า
ยายพินแก
อยู่มันก็มีบ่ล่ะ
ต้องพาไปตลาด
บ่
มีบ่ล่ะไข่มด
ของถม
เจ๊บ่
ไข่มดที่มาเขาเจกระป๋องอ่ะ
บ่
มีบ่
อืมเคยได้กินอยู่แต่หายากไข่มดแดงกระป๋อง
เด่นมากนะไอ้ขวัญนะ
ยา
อืม
ผักหวานผักหวานผักกระลวก
ยา จอกแหละ
มีทุกอย่างไข่มดยวกอันนี้ก็มีก็
จำได้ว่ามันเป็น
ผักหวานก็มีแต่ว่ามันแก่ๆมันบ่
ลงไปไล่ไก่กันพวก
ระบบอันเนี้ย
อืมกันพอได้กินอยู่
มีปลอกคอด้วย
มันก็เสาเหี่ยวไปติ
อือหือแต่ว่ามันแซ่บยัง
อีกตัวนึงอ่ะลูกอยู่ในเล้าไก่วะ มึงไปแม่มึงเจอหนังกะที่ตะอ่อนเนาะ
อือหือ
จับเลย
อือหืออย่างแซ่บนัวเลย
ไปให้เจ๊โปนที่ตะออดก็ได้
นัวครับ
อือหือ
หัว
อย่างแซ่บนัวเลย ไข่มดแดง
งานยายน่ะหนูมาเห็นแล้วเขา
แกงส้มชะอม
ทอดเสร็จปุ๊บเขาเอาไอ้ชะอมเนี่ยไปคนกันในหม้อมันเลยเละ
อืม
ที่ว่าทำบุญ100 วันหายายนะ งาน
อะไร
เขาซื้อแล้วเขาตัดตัดตัดแล้วทำน้ำแกงส้มแล้วก็ราด
แล้วก็สอง
แล้วทีนี้เขาให้หนูไปชิม
บวกเลย
แอน
ก็เขาคนจนเละแล้วเราก็ไม่อยากไปใกล้
เฮ็ดกับ แกงส้มไปซานะ งาน
เดี๋ยวหนูทำกินทีไรหนูจะทำอย่างนี้ทุกที
ทำบุญหน้าปูนะ
อืม
มันก็ทอดปลา
แต่หน้าบ้านมันนัวเอาลง
ทอดปลาแล้วมันก็เฮ็ดน้ำ
แกงกันมันนัว
แต่เอาผักกระเสียติมาวางแล้วก็ราด
โอโลโอโล
เออใช่ถ้าแกงผักกระเฉดเหมือนกันห้ามเอาไปใส่หม้อเลยเพราะมันเหนียว เอา
อืม
โลโลโล
ผักกระเฉดใส่ถ้วยแล้วก็ทำน้ำนี้ก็ราด
อย่าโทรมาตอนนี้สันดานไม่ดีสันดานมันเส
ลูกสาวโทรีมา
ย ไอ้ดาว
แต่นี่เฮ็ดนะ
ฮัลโหล อยู่บ้าน
แม่มึงก็พยายามสูง
เขาก็ไม่ยอม
ฮะ
สัญญาณไม่ดีสัญญาณมันเสีย
บ่มีแล้วเหรอ
คุณเพจ่า
กำลังกินเนาะ
ปั้นยายทำให้เขาปั้นกินหมดหรอนี่มันเหลืออยู่น่ะ
กินอีกแล้ว
แม่ต้มให้เขาปั้นกินแล้ว
อืมนางงามไปแต่งหน้ามาสวยเชียว
แล้วบ่ซื้อมาใหม่วะเถอะ
ขอสันหูดัง
อืม
เออสี่แยก
มากินข้าวแกงส้มชะอมไข่มดแดง
ป่านนี้ร้านเอปิดละ
โอ้เอินคนนี้
กินแค่นั้นนะ
อืมจ้า
ยายกำลังสด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกมันเป็นบ้าแล้วก็บอกน้องแทนอะ
อือหือ
แบบคือฟอง
สวัสดีจ้า คนสวยสวัสดีจ้า
ใส่ ได้อยู่ ก็ทำไปข่าว
ที่เหจอนนะ
หลาน
ไหน ไม่อ่าน อันเดี๋ยว
ว่าอย่างก็
เดี๋ยว
หนูเอาแต่ซ่อมออกมา
อือหือ เอาแล้วไปไหน
ไปหาโจร
อืม
บ่ได้ซด
<laughs>
มาช้อนมายายนะ
หาช้อนใครช้อนมันช้อนบ่วางบ่ได้สดอ่ะ
เข้าไปได้บิ๊กมันที่ชวดเอา
วางแล้ว
มันบ่มี ท่านดอกมันบ่มีแก้วยา
เมื่อเช้านี้เสียใจอยู่เหยียบหมา
เอาช้อน
แต่ดีเบรกทันไม่ทันได้ล้อหลัง
อือหือ
มันก็วิ่งแหกข้างไปแหน่พี่นึกที่ว่ามาส่งน้องน้ำเมื่อเช้าเนี้ย
ปลาจ่อมข้าวหยำ
เราจำให้เฮียกาแฟนะ
ไอ้ผ่านหน้าบ้านน้าแป๊ะไอ้
เจ้าอยู่เลยนี่
ลาเต้แกหรือ
มาผู้เดียวมาผู้เดียว
มันวิ่งชนเลยแล้วมันก็ไอ้บิ๊ก
เอามาตอนกะเฮาเมื่อคืนนี้เฮาจังตัวหมา
ปิ้นไปหา ล้อรถ หนูเบรกมาทัน
เรายางโลอยู่เตี๋ยว
พอเบรกทันอีกที
ตายเด้อ
งงเลาะอยู่
ดีนะยังเบรกทันในล้อหลังแต่ล้อหน้าน่ะปิ้นบับไปกับมันเลย
ตาปิดประตูก่อนลูกมันก็ได้มา
ดูแล้วมันจะ
โอเค โอเคเอาสะดวกเจ้าของเอาสะดวกเจ้าของเด้อ
ทำไมปิดประตูบ้านนี่เองไม่รับหรอ อย่ารับให้เข้าบ้าน
ทางนี้ว่ามีปัญหาไม่ต้องห่วงเอถ้ากระบอสะดวกอ่ะ
เข้าบ้านมันเฮา
อืม อือหือ
แท้น้ำบ่อาบอีกแล้วไปนอนแต่อยู่บ้านเขาเลย
อือหือ ว่างก็มาบ่ว่างบ่เป็นหยัง
มาร้อยชุดนี้สงสัย3 เดือนแล้วมั้งเนี่ย
ดูข้าวเหนียวหมดดู
เอาเข้าใจไหมอะ
แมว
เขาจะ
<laughs> ป้าจอม
อันอย่างนั้นเขาเนี่ยเขาเจ้าสมัยเรา
แกงเอาแกงส้มกินกับข้าวเจ้าอันป้าจอมกินข้าวเหนียว
โอเคถูกต้อง
<laughs> ถูกต้อง โอเคกินข้าวก่อนเหรอเนี่ยจ้า กันยังเอาอีกินสั่งใดมันบ่ถึงสูตรนะ <laughs> ขอข้าวหน่อยเดียว <laughs> หมดแล้วนะ
เนาะ
<laughs> จับอีประจับประจ้อง
แล้วลูกชายไปไหนมาเห็นหน้าลูกชายจังเลย
โทรมาแล้วหน้าหงิกหน้างอปะปาล้ม
เดี๋ยวมาอยากเห็นหน้าจัง
อันนี้ YouTube
อืม
ป๊าป๊าล้มวันเนี้ย
อืม เมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
จะนอนตักแดด ตะเลิด
อืม
น้ำมืดอ่ะ
น้ำมัน
มักนอนหลับแดดแล้วทีนี้ฮับยูมาแล้วมีคนเอิญอ่ะ
โทรไปทุกนะเว้ย
นี่รู้ตีแล้วเขาอยู่ที่อ่ะ เมื่อแรงเขาตอน6 โมงแรงมาทางพุ่น แดดฮ้อนๆมาละ
แซ่บ
หัวเข่าแตก
คุยกันเนี่ย
ดีวันหน้าปที่มงวดที่แล้วเด้อไงตับจากข้างหน้ายานไก่
แห้ง
เมาแดดแล้วเข้ามาห้องน้ำ
มันรักคุณเนาะ
ไงต่ำฟาดข้างฝา อันนี้บรูลมอีทาไดวะน่ะหัวเข่าแตก
คงจะหน้าคว่ำ
หน้าลง
ลม
ลงหรือเปล่า
หน้าลงกันว่า
หน้าคว่ำมัน
ดีมาหน้ามาแตกอีกอะ
ลมชั่วโมงนึงลูกสาวมาพอดีเลิกงานแวะมาเฮ็ดแผลให้บุไปหาหมอนะว่าทายาแล้ว
บอกอักเสบขึ้นหรอ
นี่ ยังว่าเห็นตุยๆอย่าปล่อยเด้อเดี๋ยวอักเสบว่าบอกนะ เมื่อวานว่าแล้วเมื่อแรงบ่โทรมา
กลัวเมียด่า
ปกติ4 ทุ่มไม่โทรมา
ไม่ด่าหรอกเขาไม่รู้
อืม
นะ คันสุโทรมาช่วงหันกันสิเต้นโซเมียแล้วก็สิยุโซเบีย
ตอนนั้นกำลังโชว์
มึงไปบ้านมึงเลย
อืม
เดี๋ยวฮะ
มาคูผู้เฒ่าอยู่อ่ะ
แซ่บอีกตามเคยพี่น้องค่ะ
มาคาเนี่ย
เข้าก็ไม่ยอม
ถ้ายายทวด กินเนี่ยกัน
แบ่งให้แล้ว น้ำทอดไก่อยู่อีก
ไป
ไปแล้วมื้อนี้อ่ะพี่นาง
มึงไปแล้วนะ
ไปแล้วนี่ไม่ใช่ว่าอิ่มนะ
ยัง
สิกินต่อ
กินต่อยังไม่หมด
อันสาวไว้ก่อนย่านเบื่อกันพี่น้องจ๋าเบิ่งแก้มเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ